การยังไม่เปิดโปรด้วยเขาว่านะ
แม่งวิ่งมาแน่
บุ๊บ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 
อ้าววางแล้ว
อ้าววางแล้ว ไม่เปิดโปรแล้วแต่วางเลย
วางบีวางบี
แกแม่งเลย แกแม่งเลยมันมากันไม่ทันแล้ว
แคบแคบเจ็บแคบเจ็บ ใครโยนระเบิดให้กู
โอ้ย
นี่ไงวาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว อ่าเตรียมแล้วมีหลักมีหลักฐานแล้ว
โอ้ย
เลข ไอ ดี ห้าสามศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สอง อ่า
เดี๋ยวตะการก็เดี๋ยวตะการก็พิมพ์เลข ไอ ดี ไปด้วยอีกทีซ้ำอีกที
หาลูก
แม่งมันมันเลย โอ้โห รัวๆวับรัวๆ เอาเบยเขาว่านะ